สี่ครั้งอันนี้ ก้าวขวายกซ้าย รับหนึ่งเปลี่ยนฝั่ง แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกก้าวซ้ายสองหมุน แตะ ขาลา แตะ ยก เก้า ทิ้งตัวเก้าสี่ครั้ง สี่ก้าวซ้ายยกขวา เข้าเนื้อ ม้วน เสียลาขาลา หนักหลัง หนักหน้าขึ้นบน ดึงลงมาตวัดข้างหน้า หมุนรอบหัว แตะ จีบ มอง หนึ่ง สองกวาด
สองสาม
จีบ จีบที่ไหล่ อาลาหันมาหนึ่งต่อหันหน้าเลย ที่ไหล่ แทง ปากใต้คาง ปล่อย เก้าขึ้นใหม่ ไป สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก หนึ่งดึงสองสามเก้าสี่ ห้า หกยกเจ็ดไปหนึ่ง สอง พวงข้างละฟอน ยก น้อมสักกะ อาลา สามครั้งหนึ่งสองสามไว้ที่ข้างซ้าย สีสีข้างขวาหนึ่งสอง หมุนซ้ายหนึ่งสองเก้าสาม
สอง
นะเบื้องหน้าโกย ปาดหนึ่งสอง ไว้ข้างซ้าย ไหว้พลาตึงตึงตึงปาด ปึ๊บเก้า ทางนี้ หมุนขวา แตะพลา แตะ ยก เก้า ตีข้างนะ ปึ๊บพลาปึ๊บ ปาดจีบผมสีหน้าเก้าหนึ่งสิบสี่สิบห้า ก้าวขวา หมุน แตะ จบแล้วนะ ก้าวซ้ายก้าวขวายกซ้ายชักแป้ง เกี่ยวปึ๊บ มอง หมุน ตืดเดี๋ยวน้องจะลงอยู่หลังพี่เปิดอยู่หน้าไปเลยพี่เปิดอยู่หน้าไหว้ไปเลย
ลงไหว้ลงนั่งเหรอ
อ่ะ
หรือว่าอย่างนี้เหรอ